สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของเดือนธันวาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ ยกย้ายราศีของดวงดาวที่มีผลต่อชาวมีนและก็ลัคนามีนกันก่อนนะครับโดยช่วงของเดือนนี้จะมีดาวทั้งหมด3ดวงนะครับมีดาวมฤตยูดาวศุกร์แล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีโดยจะมีดาวมฤตยูโคจรพักองศาการพักองศาก็คือหมายถึงการถอยหลังนะครับถอยหลังจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษส่วนดาวศุกร์นะครับจะโคจรเสริฐคือการเดินหน้านะครับอย่างรวดเร็วจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ทีนี้เรามาดูนะครับอิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรทับกับลัคนาของตัวคุณเองเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์และเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วยทำให้ชาวราศีมีนและก็ลัคนามีนนั้นมีความเข้มแข็งในตัวในตนและมีโอกาสที่จะมีความเป็นตัวของตัวคุณเองได้มากขึ้นแต่ในช่วงของที่ผ่านมาจนถึงวันที่3ธันวานะครับดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาเนี่ยดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะปังดูเหมือนจะแบบโดดเด่นแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ประมาณ4เดือนที่แล้วถึง5เดือนนะครับจนถึงวันที่2หรือ3ธันวาเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเป็นเกษตรบดีเป็นตำแหน่งที่ดีก็จริงแต่ว่าดาวพฤหัสบดีนั้นกลับโคจรถอยหลัง การถอยหลังในที่นี้มันแปลว่าสรรพสิ่งรอบตัวของคุณมันไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับมันอาจจะดูติดขัดดูล่าช้าแต่อันนี้คือหมายถึงอดีตจนถึงวันที่2ธันวาคม พอหลังจากนั้นวันที่3เนี่ยดาวพฤหัสบดีก็จะเดินหน้านะครับในราศีมีนทำให้ตัวตนของตัวคุณเองกลับฟื้นกำลังมามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นมีในเรื่องของการเดินหน้าการพัฒนาการต่อยอดสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จดีบางคนนะครับเป็นน้องๆนักศึกษาเนี่ยก็เรียนไปก็กระท่อนกระแท่นไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะค่อนข้างแบบมีจังหวะมีโอกาสที่แบบซึมซับนะครับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเรียนการศึกษาได้ดีขึ้นมีโอกาสที่จะสมองแล่นมากขึ้นนะครับแต่ก่อนมันดูอืดๆดูเหนื่อยๆดูล่าช้าดูเหมือนไม่ค่อยเป็นไปตามเบื่อๆอยากๆอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้ดาวเริ่มเดินหน้าแล้วมันทำให้เรามีกำลังเต็มสูบละที่จะวิ่งทะยานสู่ความสำเร็จดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นโกมุตเกณฑ์แปลว่า ความเฉลียวฉลาดนะครับน้องๆนักศึกษาใครที่เรียนกระท่อนกระแท่นเนี่ยถามว่าจะจบไหมเนี่ยมีโอกาสจบได้สูงมากเลยนะครับนะมีโอกาสจบได้สูงมากๆเลยแต่ก็ต้องใช้ความอดทนความพยายามกับการอ่านหนังสือการติวการศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ได้แปลว่า ดวงบอกดีปุ๊บแล้วคุณนั่งอยู่เฉยๆคุณก็สอบผ่านสบายๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะพฤหัสบดีหมายถึงการศึกษาการเล่าเรียนด้วยมันแปลว่าการหาความรู้เพิ่มเติมมันก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูดาวเสาร์นิดนึงดาวเสาร์ก็โคจรเดินหน้าแล้วเนี่ยตำแหน่งเรือนลาภะแต่ส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงเดือนลัคนาและดาวประจำตัวก็อาจจะมีความรู้สึกยังขัดขัดเหมือนมีความรู้สึกติดติดเล็กๆนะครับแต่มันจะมีการพัฒนาไปข้างหน้าคือการติดขัดในที่เนี้ยมันเป็นความรู้สึกคิดต่างเห็นต่างบ้างแต่มันจะมีการแบบพัฒนาไปข้างหน้าสามารถที่จะเติบโตหาสามารถที่จะมีอะไรที่มีการพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีทำให้ตัวเราอะมีศักยภาพมีในเรื่องของ สิ่งต่างๆประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวมีนกันบ้างชาวมีนลัคนามีนมีดาวการเงินคือดาว ราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาตำแหน่งที่3ไปอยู่ในตำแหน่งประและราชาโชคด้วย แปลว่าการเงินของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะแสวงหารายได้อยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างโอเคการติดต่อการสื่อสารมีคนมาชักจูงแนะนำกับการลงทุนคำนั่นทำนี่มากมายแต่ระมัดระวังเพราะมีดาวราหูเขามาจากภพวินาศเนี่ยเข้ามาในสู่เรือนการเงินเพราะว่าการเงินอาจจะตกหล่นสูญหายมีปัญหามีในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนะครับเพราะดาววินาศเนี่ยแปลว่า บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนยิ่งเป็นดาวราหูแปลว่าดาวแห่งความมืดมนนะครับแล้วไปอยู่กุมในลักษณะของการเงินแบบนี้มันแปลว่าเราน่ะจะมีอำนาจมืดนะครับกับการที่อยากจะใช้เงินหรือเราอาจจะแบบเหมือน เอาง่ายๆคือรายได้ของคุณอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาแต่มันก็ท่อนกระแท่นก็คือมีบ้างไม่มีบ้างแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าได้สม่ำเสมอแต่มันจะได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่มันก็ยังได้อยู่นะครับแต่มันมีดาวราหูมาจากภพวินาศ กลายเป็นราหูค้นทรัพย์มาอยู่ในเรือนการเงินมันก็แปลว่าเราจะ ลุ่มหลงกับการใช้เงินมันแปลว่าพอมีเงินออกปุ๊บรู้สึกว่าแบบกิเลสมันเยอะนะครับก็จะไปไถฟีดดูในเรื่องของการในเรื่องของอีคอมเมิร์ซต่างๆอะไรเนี่ยครับอยากซื้อนั่นซื้อนี่อยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากได้กระเป๋าใหม่ยิ่งเป็นเดือนธันวาบางคนก็แบบอยากได้ของใหม่ๆนะครับเข้ามากับในเรื่องของบ้านบางคนได้โบนัสได้อะไรแบบเนี้ยก็ได้เพราะเป็นราชาโชคไงถูกไหมเพราะว่าเราอาจจะได้โบนัสปลายปีหรืออาจจะได้แบบเงินอะไรแบบนี้ปลายปีแล้วเราก็อยากได้สิ่งของเครื่องใช้นะครับอยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากได้กระเป๋าใหม่อยากได้รองเท้าใหม่อยากได้อะไรใหม่ๆมันก็เลยคือราหูมันคือกิเลสนะครับ และมาจากภพวินาศแปลว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวหมดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่มันก็มีโชคมีลาภตรงที่เป็นราชาโชคอยู่เหมือนกันนะครับที่มันจะทำให้เรามีโชคมีลาภได้เหมือนกันเนาะประมาณนั้นแต่ดาวการเงินเนี่ยเล็งกับดาวอาทิตย์ต้องระมัดระวังภพเรือนอริด้วย ใครที่ให้คนอื่นยืมเงินจะมีประเด็นมีปัญหามีการแตกหักกันนะครับมีการทะเลาะกันเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้นะครับและก็มีปัญหานะครับกับในเรื่องของการเงินแบบนี้คือมันก็ อีลุงตุงนางพอสมควรสำหรับชาวมีนและก็ลัคนามีน วิธีแก้ก็คืออย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปเซ็นกู้เซ็นค้ำให้ใครเด็ดขาดเลยเราแค่ใช้ของเราเราก็แบบมีรายจ่ายเข้ามาอยู่แล้วอะเราก็ลำบากอยู่แล้วอะเราก็อย่าไปหาเรื่องใส่ตัวโดยการที่เอาคนอื่นเอาไปยืมเงินคนอื่นใดๆอะไรแบบเนี้ยมันก็เอาแต่แค่ตัวเองรอดก็ลำบากแล้วนะเนาะก็พยายามค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงเนาะดาวมฤตยูจะถอยหลังเข้าสู่เรือนการเงินอีกนะครับมันก็จะทำให้เรามีอำนาจมืดกับการที่เราอยากจะซื้ออยากจะจับจ่ายใช้สอยอ่ะ นะครับมันก็แพ้กิเลสได้แหละชาวมีนลัคนามีนก็ต้องระมัดระวังนะครับ ตอนมันมีมันก็มีแต่ตอนมันหมดมันก็หมดจริงๆนะดาวมฤตยูนี่คือเกลี้ยงเลยนะครับมันดาวแห่งการกวาดล้างแบบนั้นเป็นต้นนะครับดังนั้นต้องมีระเบียบวินัยกับการใช้เงินมากๆนะครับถึงจะอยู่รอดปลอดภัย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวมีนและก็ลัคนามีนกันบ้างการงานของคุณคือราศีธนูครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปกลุ่มลัคนาเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์เนี่ยอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะมีการงานที่ดีมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมีโอกาสได้ตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการโปรโมทในสายงานต่างๆดีมากแต่ในช่วงที่ผ่านมาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยช้าไม่ดีไม่โอเลยนะครับจนกว่าจะวันที่3ธันวาคมดาวพฤหัสบดีคือดาวการงานและดาวตัวตนจะโคจรเดินหน้านะครับในวันที่3ธันวาเป็นต้นไปมันจะดีขึ้นสิ่งที่ต่างๆติดๆขัดๆจะโฟลว์มากขึ้นจะสามารถแบบพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็วและว่องไวเลยทีเดียวนะครับทำให้ชาวมีนลัคนามีนเนี่ยก็จะมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นแต่มันก็ยังมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกเล็กน้อยเพราะดาวเสาร์เนี่ยนะครับเขาอยู่ในเรือนลาภะมันก็ดีเดินหน้าแล้วด้วยมีโชคมีลาภเรื่องการงานแต่มันเป็นดาวแห่งความขัดแย้งกับดาวพฤหัสบดีแล้วส่งกระแสสัมพันธ์ถึงกันมันแปลว่าชาวมีนลัคนามีนอาจจะมีปัญหาบ้างในบางส่วนนะครับที่เราอาจจะต้องพยายาม แก้ไขปรับปรุงแต่มันจะเกิดการพัฒนาไปข้างหน้าที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงกับในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแบบนี้เป็นต้นดังนั้นชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนก็ถือว่ามีโอกาสมีจังหวะที่ดีแล้วนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากจนเกินไปก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างตามแผนการที่คุณได้วางเอาไว้มันจะ เป็นไปตามแผนนั้นแล้วนะครับ อะไรที่มันผ่านมาในอดีตไม่ต้องจำใส่ใจแล้วโยนมันทิ้งไปหมดเลยเราเริ่มต้นใหม่ซะนะครับดาวพฤหัสบดีกุมลัคยังไงก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้นะครับเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีอยู่แล้วนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของ สภาวะเรื่องของความการงานกันอีกเล็กน้อยนะครับมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์นะกุมลัคนากุมดาว พิจิกนะครับอยู่ในราศี สุภะสุภะแปลว่า ความเจริญเติบโตการพัฒนาแบบนี้นะครับไปเป็นประด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ความสำเร็จของคุณนะดูงอนๆแง่นๆนิดนึงสำหรับชาวมีนนะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับและอาจจะมีปัญหามีประเด็นกับเจ้านายได้ด้วยนะครับในการทำงานอันนี้ความขัดแย้งต้องระมัดระวังกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายบ้างนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะก็พยายามกลมกลืนกับเขาไปอย่าขัดกับเขามากจนเกินไปอ่อนน้อมถ่อมตนคุณก็อยู่ได้แหละนะดังนั้นเราต้องรู้จักปรับเปลี่ยนต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงอย่ายึดติดกับสิ่งที่เป็นเกินไปเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการยึดติดแล้วไปครอบในลัคนาของคุณมันทำให้ตัวเราเป็นตัวตนของตัวเองมากเกินไปนะครับวัดความถูกผิดมากเกินไปพระพฤหัสบดีหมายถึงความถูกต้อง เมื่อกลุ่มลัคนาแปลว่าเรามีศีลธรรมเกินไปนะครับเราจะมองใครก็เป็นศัตรูไปหมดเพราะเขาซิกแซกเป็นแต่เราเนี่ย ตรงดิ่งยังกับไม้บรรทัดเลยแบบนั้นเป็นต้นนะมันก็รู้สึกว่าแบบ เราก็จะไม่เข้าพวกกับเขาอะเราก็จะขัดแย้งกับเขาหมดอะไรแบบนี้เป็นต้นแบ่งรับแบ่งสู้นิดนึงนะครับเราอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้คือถ้าเกิดคุณจะเอาความถูกต้องทั้งหมดจริงๆอะ คุณอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องไปอยู่ในวัดเพราะว่าอะไรครับเพราะในวัดเนี่ยเขาถือแต่ศีลแต่คนส่วนมากไม่ได้ถือศีล200กว่าข้อถือศีลแค่5ข้อนะครับดังนั้นเนี่ยเรายังมีความ โลกใบนี้มันยังมีอะไรที่มันยังต้องเปลี่ยนแปลงอีกเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากอธิบายมากเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวตนของคุณแหละยังไงก็พยายามอย่าแบ่งขาวแบ่งดำมากจนเกินไปแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณคือราศีกันของด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะนะครับอยู่ในเรือนการกระทำและเป็นตำแหน่งประด้วยนะครับแปลว่าชาวมีนลัคนามีนจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเขาจะรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจเขาอาจจะตัวติดกันกับเรามากขึ้นนะครับเราคิดอะไรเขาอาจจะเป็นแบบ คล้อยไปตามเรามากขึ้นแต่มันก็จะติดติดขัดขัดเล็กๆหนูเหมือนกันเพราะเขาอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนอกอ่อนใจเข้าหาคุณมากขึ้นหรือเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะการเติมเต็มความรู้สึกความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้นหรือการดูแลเอาใจใส่กับคุณมากขึ้นก็ได้เพราะว่าดาวคู่เป็นประแปลว่าดาวคู่ไม่เข้มแข็งเขาต้องการการ เขาเรียกว่าเหมือนกับการ take care ดูแลจากตัวคุณนะครับอาจจะดูเหมือนเขาอาจจะดูงงงิงงองแงนิดนึงแต่ว่าในจังหวะนั้นเขาอาจจะรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจแบบนี้นะครับถ้าเราให้กำลังใจเขาหรือเราพยายาม take care ดูแลเขาหน่อยนะครับให้เวลากับเขาหน่อยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เติมเต็มกันและกันได้ดีมากๆเลยนะครับมันเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีนะแต่ก็ต้องระมัดระวังเล็กๆเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเล็งกันนะครับแล้วดาวอาทิตย์จะเลื่อนเข้าไปสู่ราศีธนูในช่วงประมาณวันที่16ก็ยังจะโดนเกณฑ์ของดาวอังคารอีกเหมือนเดิมมันก็ยังทำให้มีอารมณ์มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับหรือความขัดแย้งกันทะเลาะกับ คู่ครองคนรักได้บ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับในทางที่ดีมันก็ดีแหละแต่ในทางที่มันจะทะเลาะมันก็ทะเลาะกันได้ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยคือเราก็รู้จักแบ่งรับแบ่งสู้ให้ดีแล้วตัวคุณเองยังจะอยู่รอดปลอดภัยและยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้นะครับถ้าเรารู้จักระงับโทสะและอารมณ์เนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ